สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พบกับแม่โมพาแซ่บนะจ้ามื้อนี้อ่า ลี้ลูกแซ่บ อี พี สี่แล้วเด้อจ้าสี่แล้วเด้อเนาะ อีพีสี่แล้ว
สี่ครับ
มา มื้อนี้มีตำ ตำตีนเด้อพี่น้อง ตำตีนนี่นี่ ตำตีนเคยกินบ่ส้มตีนบ้านเฮาน่ะ ส้มตีนคักๆนี่ล่ะ อ่าแซ่บๆโอ้ย เห็นบ่
สินอนแล้วครับปลุกกันมากินนำกันเด้อ เฮาสินอนแล้ว
ต้องอืมต้องกินต้องกินนำกันเด้ ส้มตีนพี่น้อง อุ้ยเผ็ดแต่นายโอ้ยแซ่บ
ขนมก็มีเด้อ
ขนมเบื้อง
ขนมเบื้อง
ตำส้มตีน อืม หมากกระทิงก็มี อืม ลงไป
กินไปแล้วแบ่งไป
แซ่บ
หวน กฐินเห็นบ่กฐินนี่
ตำตีน อืม
แซ่บปะ
ตีนนั่นเนี่ย ย่อมย่อมย่อม
อืม
ไม่ได้ให้เอาดอกซื้อมา
ตำนานตำนาน
ตำฮงในตำนาน ตำตีน
จะอยู่สว่างพุ่น
ไปสว่างมากก็เลยซื้อมา ไปสว่างต้องซื้อตำตีน อืม เผ็ด น้ำข้าวกับเผ็ดด้วยซ้ำ
มกลุยแล้วนี่มกลุย ร้อยเก้าเก้า
บ่แม่นกุชชี่
อ่ากุชชี่ กุชชี่กุชชี่แท้ๆร้อยเก้าเก้า
ของแท้ครับ บ่คือสิบ่เบิดดอกพี่น้อง มันหลายมันเผ็ด
เผ็ดอีกที
มาเลย ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่ม กินแล้วก็บ่นอนได้บัดเนี่ยเข้าห้องน้ำต่อ
เผ็ด
เผ็ดแห้ง บ่นอน เพราะว่ากินแล้วคือสิได้เข้าห้องน้ำ
ว้าเผ็ดอีหลี
ตำแม่นตำให้กิน
นี่เนาะตีนนี่ไม่ต้องตีน เว้าตีนมันไม่ใช่คำหยาบคายเด้อคำสุภาพอันนี้ตีน ต้องเว่าว่าตีน
ส้มตีน
ถึงสิถูกแม่น
เล่ม งอม มันเผ็ดฮะ
กระถินกระถิน
หนาวแล้วพี่น้อง ข้าอาบน้ำแล้ว
ประหยัดไฟหน้าหนาวนะ
อืม
บ่ได้เปลืองแอร์ กาน้ำร้อนเครื่องทำน้ำอุ่นก็บ่มี
อืมต้มเอา
ต้มเอาบ่ต้มอาบเลย
อาบพุ่น หดกาย
เบิ่มเทื่อเนาะมันสิหนาวเนาะมันก็ บรรยากาศ
โอ้เผ็ดเหรอวะ อืม กินน้ำ เอ้ย เผ็ดให้ เบิดเบิดดอกเบิดเบิดแท้
อัพลงก็จะเขาว่า สองผัวเมียนี่เป็นบ้าอย่างสองคน
บ่บายแล้ว
มากิน ดึกๆดื่นๆ คันลูกบ่นอนก็บ่ได้กินเด้อมันกวน
แม่มก็เลยได้กินจังซี่ล่ะตลอด
มือมันนี่สาวเอา
แต่มันสิซาว
อืม
บ่แง่บ่ปานใดดอกอีน้อยอ่ะ
กินเก่ง
อืมเผ็ด อืม ตำให้เผ็ดให้
กระดาษพริกส่ำนี้ยังเผ็ดเนาะอันที่ว่าไอ้ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะน่ะ ใส่เป็นกะละมังสิเผ็ดปานใด พริกแห้งกันเนาะ
อืม อืมเผ็ดคัก ให้หลายดีเด้อ สี่สิบบาท ว่าแม่นบ่ได้กำไรดอกนะ
คิดต้นทุนพริก
ค้าขายให้เรากินอ่ะบ่ต้องให้หลายก็ได้ว่าแต่แซ่บ เอ้ยก็แซ่บของเพิ่นอยู่เจ้าบ่ต้องให้หลายก็ได้ มันกินบ่เบิด
เนาะ ครึ่งหนึ่งก็ได้เนี่ย
อืม
ให้ได้โพด
เอาใจแม่ค้าอยู่ เข้าใจต้นทุนเข้าใจทุกอย่างบ่ต้องให้หลายกันนี่ก็ได้เด้อจ้า แต่ข้าวบักพริกก็บ่ได้แล้ว เอาคือเผ็ดเถอะวะ บักพริกแห้งมันเผ็ดว่ะ
ใส่หลายแล้ว เป็นน้ำพันมันบ่ อืมอร่อยอ่ะ
อืม
ตลาด ตลาดโต้รุ่งสว่างเด้อแซ่บ
แบบ
ต้องต้องชิมต้องชิม ขนมเบื้อง ในตำนาน
กับขนมครก ขายแต่สมัยเป็นเด็กน้อย ซุมื้อนี้เฒ่าแล้วยังก็ยังขายอยู่ หมายถึงนี่ผู้ซื้อนะเฒ่าแล้ว โอ้ย
มันมันบ่บ่บ่แซ่บแต่มันเผ็ดตักคำใหญ่บ่ได้
มันเผ็ด มันน่ะปากจนแดง เผ็ดโพด เริ่มกินแต่ตีนนี่แล้ววะ
อืมขออภัยนะครับพี่น้อง
เหี้ย เหี้ย
ลืมข้าว อัดคลิปอยู่ บ่ตัดออกดอกนี่ก็สิใส่ไปเลยขี้คร้านตัด
โอ้ย มาเผ็ดให้ อืม แต่แซ่บ อืม ตีนสมตีนครับ โอ้ย มาตำให้เผ็ดให้ อืม กินน้ำเบิดแก้วล่ะ อืม อืม อืม
ว่าบ่ไหวละ เผ็ดอีหลี โอ้มีนี่ด้วยมีนี่ด้วยอันนี้อะไรหมูยอ
อืม
หนึ่งตอนลงมา
อืม
โอ้ย
โอ
ยอมแพ้ยอม้แพ้
ย
พระเจ้าขอยอมแพ้
อืมเผ็ดครับ ผักก็แซ่บดี บ่แม่นผักแซ่บกว่าตำบักหุ่ง
บ่ไหวแล้ว
ยอมยอมเผ็ดคักเผ็ดอีหลี อืม
ขอยอมแพ้กันเด้อบ่แม่นสายตำบักหุ่ง
สายป่นดอกเนี่ย
เบิ่งแม่โมกกิน มีสายป่นมักกินป่น กินแล้วดั้งโด่ง
โด่งคือกัน บ่โลจั่งใด ไปตั้งสามเทื่อ เทื่อแรกเฮ็ดแล้ว
มองไงก็บ่ดีซ้ำยันฮีเดินโรงพยาบาล
บ่งามบ่แม่นดอกบ่โด่งรอบสองมาเฮ็ดเน่า เน่าญ้อนไปกินเนื้อย่างมั้ง <laughs> มื้อสองมื้อแรกเฮ็ดแล้วไปกินเนื้อย่าง น้ำจิ้มบ่คะลำเลยอะ เน่าก็เลยได้ ไปเฮ็ดรอบที่สาม เอาความลับมาเปิดเผยเลยที่จริงไม่ไม่ธรรมชาติอันนั้นผู้เล่นที่พูดมาคือผู้เล่น
อันนี้ขนาดทำแล้วนี่ไง
บอยเบ้าเล่นเนาะยังแบบเพิ่นสิเชื่ออืม
เหรอ
เบ้าเล่น เบ้าเล่นเด้อพี่น้องมากินมันเป็นความจริงจักเม็ด
นี่
จับได้เนี่ยบิดบิดได้งึกได้
ค่อยทำได้ ไปทำมา
บิดมอไซค์ก็ได้ อันนี้แบบ
ในเทปที่ดีเนี่ยได้ทำมา
อ่างคัก
ต้นตระกูลดั้งโด่งนะก็เลยบ่ได้เฮ็ด
เอามาหยังหลายเอามาซ้ำหายใจกับพ่อ เนาะพี่น้อง บ่แม่นดังลงหรอกว่าสิรอ เออเผ็ด
อึดแน่ว่ามาอ้างดังกันบัดนี้ จักสิเว้าอีหยัง อิ่มละ
ดังธรรมศาสตร์ โอ้ยเผ็ดคักย่อมย่อม มันสิได้เข้าโรงพยาบาล เปลี่ยนเมนู
อวดหน่อยอวดหน่อยนี่
ขนมเบื้องค่ะ
นี่นี่อย่าพึ่งสิ
อืมแน่
นี่ ว้าว แซ่บเด้
ขนมเบื้องอ่ะ
อพี่น้องเพิ่นนะโอ้ยเพิ่นนะเบิ่งสีสันโลด
เป็นเมนู
มีไส้หวานกับไส้เค็มเนาะนี่ไส้ส้มๆนี่ ไส้เค็ม อันเนี้ย เหลืองๆนี่ไส้หวาน
เฮ็ดขึ้นใหม่ๆ
โอ้
แซ่บ
ภาษาผู้ไทยเด้อนี่ผู้ไทยแท้ๆเลย
อะไร
นี่ภาษาผู้ไทย
อ๋อ
ผู้ไทยดำ เผ่าผู้ไทยดำ เว้าสิละ
ลาว ลาวแท้ๆ
ต้นตระกูล ยายนะมาจากฝั่งลาว ไม่ได้โผล่อยู่สกลนคร
มันเป็นคนลาวเลยเนี่ย
พี่น้องอยู่ฝั่งลาวก็มี
อยู่อำเภอใดอยู่จังหวัดใด
จัก
บ่ไป อืมแซ่บ อืม อันนี้มันเผ็ดโพด แซ่บอยู่แต่เผ็ด บ่เสี่ยง จะเข้าโรงพยาบาลวะ อืม นี่แหละแม่โม่เป็นคนที่แบบเวลาหิวเนี่ย สิซื้อหลาย ซื้อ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 ก็กินบ่เบิดดอก เวลาซื้อของอย่าซื้อยามหิวมันอยากไปเบิด
แม่นอยู่จักซื้อมันหยังเต็มรถอยู่
เริ่มรบอยู่ เป็นคนมักกิน
กินจุกกินจิบ เฮ็ดคลิปก็สบายๆพี่น้องอยากเว้าก็เว้า อยากปิดก็ปิดเอาโลดเด้อ
อืม
อยากปิดคลิปก็ปิดเอาโลดเด้อ
อ่ะแซ่บ
เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดหลายแล้วเฮ็ดคลิปก็ แต่เฮ็ดคลิปกินนี่คือว่าเฮ็ดง่ายสุด สบายสบาย กินกินซุมื้อนะว่าวันกินซุมื้อ สิเฮ็ด
สายกิน
เป็นท่องเที่ยวก็จักสิไปไสบ่ได้มีเวลาไปไส ปีหนึ่งหยุดเทื่อหนึ่ง ร้านปิดเทื่อหนึ่ง
บ่ค่อยได้ไปไสดอกพี่น้อง ยากนำเงินนำคำ อยู่บ่ได้ภาระหลายลูกน้องก็หลาย ลูกน้องเขาก็มีภาระ ต่างช่วยๆกัน อืม โอ้แซ่บ
พอละเท่าพอละ
เบิดอืมอันนี้แบบแซ่บกว่ามัวเอาไปมา
เบิดละพอแล้วบ่ไหวละ
เยี่ยม บ่เบิดเด้อพี่น้องเสียดายเสียดาย มันบ่ไหวหรือมันเผ็ดแห้ง
เผ็ดเนาะ
ถ้าเรา เราเห็นแบบ เข้าไปซื้อบ้านแล้วว่าอีนี่อีนางเนี่ยมันก็จะกินเผ็ดเนาะอีเนาะอิน
เป็นน้ำพริกมั้ง
จัดให้มันเผ็ดๆเป็นว่าบ่ได้บอกว่าหยังเลยเด้อ ตำให้อย่างเดียวเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าฝากอันติดกดติดตามมันแม่โมพาแซ่บนำแน่เด้อจ้าให้เป็นกำลังใจคลิปต่อๆไป
คนกดติดตามคนหนึ่งก็ดีใจ
ดีใจหลาย
ดีใจว่าซั่น คนกดคนเลยติดตามคนหนึ่งก็เริ่มขึ้นแล้วเอ้าไปไส แต่ถ้ากดติดตามก็ กดโลดเด้อบ่ต้องกดยกเลิกดอก
กดโลด
สิสิสินำไปเยี่ยมชมอยู่
อันคอมเมนต์ก็อ่านอยู่เด้อจ้าบ่ค่อยมีเวลาได้ตอบ คันผู้ใดแบบอยากถามเรื่องทั่วไปทั่วไปก็ถามได้คันว่าเออไอ แต่มันเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่าให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณจากใจก็อ่านทุกคอมเมนต์นั่นล่ะแต่ถ้าเทื่อ มันก็บ่มีเวลาตอบอีหลีเพราะว่ามันหลายอย่างมันมีลูกน้อยพร้อมลูกก็ดื้อ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปกันเด้อจ้าสวัสดีค่ะ เลิฟๆ